นี่คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกเลยนะครับ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกของคณะราษฎรนะครับ ที่ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนั่นเอง ซึ่งจะอยู่ที่ถนนราชดำเนินนะฮะ เป็นวงเวียนเลยนะครับ วงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั่นเอง ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นจุดที่นักเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับ ก็จะมาชุมนุมกันหลากหลายครั้งเลยล่ะครับ ที่จุดนี้ ซึ่งตรงที่ด้านข้างนะครับ ก็จะมีสลักเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับการเรียกร้องประชาธิปไตยในยุคนั้นนะฮะ เนี่ยครับ ซึ่งก็เป็นลานที่เป็นสิ่งบันทึกทางประวัติศาสตร์ประชาธิปไตยของไทยนะฮะ ที่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนั่นเอง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงการปกครองเกิดในปี สองสี่เจ็ดห้า นะครับ แต่อนุสาวรีย์นี้เกิดขึ้นหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองไป แปด ปีนะครับ ซึ่งสร้างแล้วเสร็จนะฮะ ซึ่งจุดนี้ก็จะมีหลายถนนที่แยกออกไปนะฮะ จากลานอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี่แหละครับ ซึ่งที่ผ่านมาลานนี้ก็ใช้เป็นการเรียกร้องสิทธิทางการเมืองมากมายหลายครั้งหลายคราวนะครับ และก็ไม่ได้เป็นครั้งสุดท้ายและอนาคตก็ยังมีอีกนะครับ ซึ่งจะเรียกร้องประชาธิปไตยต้องมาที่ลานนี้นะครับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั่นเองล่ะครับ